เอาตอนนอนทั้งทั้งทั้งบ้านนั่นด้วยอ่าล่ะ สิจับผู้นั้นผู้นี้มายัดใส่เขาเจ้าเอิ้น นี่ยัดใส่กันได้นะเข้าใจว่าเฮ้ย เซลล์สมองเขาเจ้าอ่านหนังสือมาแบบใดเนี่ยนะ เข้าใจว่าอะไรเฮ้ยนักวิทยาศาสตร์อังกฤษคณิต วิทย์คณิต โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร นะ เบิ่งเขาเจ้าได้ไหมเขาเจ้าอ่านหนังสือมาแบบใดนะฮอดราชภัฏสกลนครนะ นะว่ามันแตกต่างกัน มันเข้ากันยากไหมเข้าใจไหม นะเข้าใจไหมล่ะเฮ้ย นะฮอดผู้ใดก็ประพจน์ประพัฒน์ช่างดีนะเฮ้ย นะฮอดชุมชนมันบัดนะเฮ้ย ที่ว่าเมียกูละเมื่อน่ะเข้าใจไหมนะ เข้าใจไหมเฮ้ยนะ เข้าใจไหม นะ ไปละเฮ้ย อุทิศแท้เก่า มึงกูเกิดมามึงกูไม่ได้รวยกันสูเนี่ย เข้าใจไหมพ่อใหญ่เผา ใช่เก่า นั่งเลี่ยมใช่เก่ารวยรวยเนี่ย กูไม่รู้แล้วตัวเองยังไงนะ ว่าปิยพรไปยืมสูนะเออ สูตั้งกันดีๆนะ เข้าใจไหมได้อุทิศใช่เก่านะ พ่อกูเกิดมาไม่ได้รวย แม่กูเกิด
เข้มเข้ม ย่างไปกลางท้องน่ะห้องนะโอ้ยเห็นส้มกูเป็นขี้ก็เอิ้นหมามากินรถ เข้าใจไหมอย่าไปห้องใส่สมันเด้อ
มาบ่ได้รวย พ่อเราแม่เรากูเกิดมาบ่ได้รวยเข้าใจไหมได้อยู่กับสสทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัย ได้ ได้สกลนครได้แค่นี้ละ เดี๋ยวกูขยับไปเบิ่งเนี่ย ได้เข้าใจไหมเฮ้ยลากทั้งนาเนี่ยได้แถวเนี่ยได้ ได้
เขย่าหัวกะโหลกเด้อหนังศีรษะเนี่ย หนังศีรษะหนังศีรษะเด้อเข้าใจไหม แล้วกำเบิ้งของยาขวางเนี่ยเด้อมันหุ่มไปเลยเด็กน้อยบางคนเนี่ยเฮ้ย เด้ออย่าหมากแกเลยเด้อ